สองประโยคที่เรามักจะมีโอกาสได้พูดบ่อยๆ นั่นก็คือนะคะ ประโยคแรกค่ะ บอกอายุ และประโยคที่ สอง ก็คือบอกเวลา อันแรกนะคะ ถ้าบอกอายุนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ในบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ เราไม่ต้องพูดคำว่า year old หรือ years old เลยก็ได้ ยกตัวอย่างนะคะออฟจะบอกว่าออฟมีลูกสาวหนึ่งคนใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกอายุ เจ็ด ขวบ I have a daughter, she's seven. แค่นี้ก็พอแล้วนะคะคำว่า years old คือตัดออกไปเลย เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะว่าบริบทมันจะบอกอยู่แล้วนะคะว่าเลข เจ็ด นั่นคือเลขของอายุ โอเค ส่วนอันที่สองนะคะ เวลาบอกเวลาค่ะที่เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ไม่นับเศษนาทีนะคะ ถ้าเป็นเศษนาทีเราจะใช้ o'clock ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ต้องเป็นจุดศูนย์ศูนย์นเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ o'clock ได้ ในกรณีนี้นะคะ บอกเวลาแบบนี้เราตัดคำว่า o'clock ได้เลย เช่นนะคะ ยกตัวอย่างสถานการณ์ ถ้าเกิดว่าเราจะนัดเพื่อนนะคะ ให้เจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะคะ เราพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ I'll see you at seven. ไม่จำเป็นต้องบอกว่า I'll see you at seven o'clock หรือ พี เอ็ม ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเคลียร์อีกทีนึงว่า seven ที่ว่านะคะ เป็นตอนเช้าหรือตอนบ่ายเออหรือตอนค่ำนะคะ เราก็อาจจะพูดย้ำอีกทีนะคะ เช่นนะคะ I'll see you after work at seven นะคะ มันก็จะรู้อยู่แล้วค่ะคำว่า at seven ตัวเลขนี้นะคะ เป็นตัวเลขของเวลาและมีคำเชื่อมคำว่า at นะคะคำว่า at เนี่ยเป็นคำเชื่อมของเวลาอยู่แล้วด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าปกติเราเข้านอนตอนสี่ทุ่มใช่ไหมคะสี่ทุ่มอ่าอย่าเผลอบอกว่า four นะคะ เพราะว่าเราต้องนับค่ะว่าเข็มสั้นอ่ะมันไปอยู่ที่เลขไหนของนาฬิกานะคะ มันก็คือเลข สิบ ถูกไหมคะ เราจะพูดแบบนี้นะคะ Usually I go to bed at ten. แค่นี้ก็พอ o'clock ก็ไม่ต้องเลยนะคะ เพราะรู้อยู่แล้วเหมือนกัน บริบทมันบอกนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่ามันคือกลางคืน เพราะว่า go to bed นั่นเองนะคะ บทสนทนานั้นจะได้สั้นแล้วก็กระชับขึ้นยังไงล่ะคะ โอเค ลองเอาไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ